สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้เป็นไพ่ห้าไม้เจ็ดไม้แล้วก็เป็นไพ่ Five of Swords โอ้ แล้วก็ King ถือเหรียญ ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่สองไม้ บอกเลยว่าพลังงานของชาวกุมลัคนากุมช่วงนี้อาจจะยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก passion ของตัวเองให้มากๆเลยนะครับเนื่องจากมีทั้งไพ่ห้าไม้แล้วก็เป็นไพ่ห้าดาบมาเนาะมันเป็นพลังงานของความเป็น toxic ต่างๆในเรื่องของ relation เพราะอะไรครับความเป็น toxic relation อ่ะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันดูไม่โอเคเลยอ่ะดูมีปัญหามีความแบบทะเลาะกัน mindset ไม่ตรงกันเคมีไม่ลงรอยกันใดๆเนาะมันเลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าดาวราหูเนี่ยโคจรกุมกับดาวศุกร์นะครับอยู่นำหน้าลัคนาเนี่ยนะดาวราหูเป็นดาวประจำตัวนะกุมกับดาวศุกร์ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมค่อนข้างที่จะดูมีความ อ่าเขาเรียกไงดีล่ะเหมือนเพ้อฝันนะครับจินตนาการหรืออาจจะดูเหมือนมี ความคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าปกตินะอำนาจของศุกร์ราหูเนี่ยบอกเลยนะครับว่าซีรีส์นี้จะยังคงอยู่จนไปถึงในช่วง น่าจะเดือนอ่า พฤษภาคมนะครับเนาะเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะมาทับอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอยากจะบอกว่าการที่ศุกร์กับราหูเนี่ยกุมกันเนี่ยมันมีข้อดีอยู่เล็กๆแต่ข้อเสียก็มีอยู่พอสมควรเลยนะการที่ดาวศุกร์กับราหูกุมกันเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ย นะครับมันหมายถึงคู่ชอกช้ำในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คาดหวังเกินกว่าความรู้สึกมากจนเกินไปนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับกุมกับราหูจึงทำให้ราหูนั้นแทรกซึมในเรื่องของความเป็นเงามืดเนี่ยเข้าสู่ดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวอ่าเรียกว่าดาวแห่งความรักของดวงโลกนะครับมีอิทธิพลของทั้งสิบสองราศีรวมถึงกุมด้วยดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นด้วยอีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรกุมกับลัคนาของชาวกุมได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าดาวอาทิตย์เป็นประกุมลักษ์นะครับร่วมกุมกับดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ทั้งคู่เลยแต่องค์เกณฑ์นี้เป็นองค์เกณฑ์ที่ค่อนข้างแรงเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ของคุณ กุมกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟมาจากภพวินาศนะครับมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาคำว่าคู่ธาตุไฟมันหมายถึง passion มันหมายถึงอารมณ์มันหมายถึง emotion มันหมายถึงความใจร้อนร้อนเหมือนไฟนะครับคู่ธาตุไฟคือร้อนเหมือนไฟแล้วมันเป็นดาวอารมณ์มันกุมลัคนาของชาวกุมกับราศีกุมอยู่และเป็นดาวคู่ด้วยมันกระทบกระทบไปกระทบมาเนี่ยฟังไปแล้วฟังมาแล้วเนี่ย ไตร่ตรองทุกอย่างแล้วมันคือกระทบกับตัวเราและคู่โดยตรง นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาความร้อนรนมีปัญหาหุนหันพลันแล่นทะเลาะกันมีปัญหาใจกันดาวอังคารก็โคจรถอยขึ้นมาทับในเรือนปุตตะเป็นพินทุบาทในเรื่องของอารมณ์อีกที มันเลยไปไปมามา เกิดความขัดแย้งแบบนี้ดังนั้นชาวกุมลัคนากุมต้องใจเย็นต้องมีสติในการตั้งมั่นแต่ดีอย่างหนึ่งมีดาวพฤหัสบดีเดินโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังอยู่ในภพเรือนที่สี่ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งประทุมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์เนื้อหอมนะและการใช้สติปัญญาความคิดความฉลาดในการที่จะตั้งมั่นมีคิงถือเหรียญคุณต้องใช้ความอดทนอดกลั้นและตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นคำว่าอดทนอดกลั้นไม่ได้อดทนเขาไม่ได้อดกลั้นต่อเขาแต่อดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อความรู้สึกในสิ่งที่เป็นเนกาทีฟนะครับนะเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เราอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการที่ต้องประคับประคองสองไม้คือการประคับประคอง passion ไปเนาะประมาณนั้นเจ็ดไม้บางครั้งเรา action มากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดแล้วมันก็จะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าชาวกุมลัคนากุมจะแก้เกมแก้ปัญหาความรักนี้อย่างไรเพิ่มเติมกันบ้างจะดีขึ้นไหมทีนี้เรามาดูกัน ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ The Hangman The High Priestess นะครับ เด็กถือเหรียญ โอ้ห้าดาบมาอีกอิทธิพลใต้สำรับราชินีถือเหรียญโอเคราชากับราชินีถือเหรียญมาพร้อมกันใบนี้เป็นไพ่ห้าดาบขอไว้ตรงนี้เพราะมันเป็น พลังงานรุนแรง ตรงกันทั้งสองแปลว่า double อะไรที่ double เนี่ยแปลว่าสิ่งที่ต้องดีมากขึ้นหรือเสียมากขึ้นดังนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังไพ่เนี่ยขึ้นห้าดาบถึงสองใบแสดงว่าชาวกุมต้องควบคุมอารมณ์แบบ แบบขีดสุดวิริยะขันติเคยได้ยินคำนี้ไหมครับอดทนกับความอดทนน่ะอืม ต้องอดทนเป็นเลิศเลยถามว่าต้องอดทนขนาดไหนเป็นน้ำแข็งเลยไหมก็น่าจะทรงนั้นแหละครับอดทนได้มากเท่าไหร่มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณยังดีที่มีราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญมามันก็เลยทำให้เราสามารถอดทนอดกลั้นได้มากขึ้นเพราะอะไรเพราะราชากับราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นธาตุดินที่ยิ่งใหญ่คือความมั่นคงความอดทนนะครับมาก ราชินีถือเหรียญคือความแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเอ่อค่อนข้างอารมณ์อร่วยค่อนข้างที่จะแบบหนักแน่นมั่นคงซื่อสัตย์จริงใจ นะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบ friendly ปล่อยวางอะไรแบบนี้ส่วนคิงถือเหรียญเป็นคนที่ มุมานะพยายามอดทนอดกลั้นนะครับตรงต่อหน้าที่ตรงต่อเวลาตรงต่อความรู้สึกมั่นคงต่อจิตใจไม่โอนเอ็นมากเกินไปนะครับนี่คือความรู้สึกดีๆแล้วราชาและราชากับราชินีมาพร้อมกันในสำรับเดียวกันเรียกว่าเป็นศีลเสมอกันเพราะอะไรเพราะว่าศีลเสมอกันในลักษณะที่ว่ามีความอดทนหรือความมั่นคงต่อกันนะครับก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยังพอที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีตรงกับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่งประทุมเกณฑ์ยังเป็นเกณฑ์เนื้อหอมที่จะยังทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังสามารถที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นหรืออดทนอดกลั้นไปถึงนะจุดปลายทางความสำเร็จมากขึ้นสองไม้คือ passion ความรู้สึกที่เราต้องประคับประคองนะครับคิงถือเหรียญคือเราอาจจะต้องพยายาม ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกและพยายามมองอะไรให้มันเป็นแบบลึกซึ้งถึงความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันให้มากขึ้นนึกถึงใจเขาใจเราอดทนอดกลั้นในลักษณะของสิ่งที่ไม่ควรที่จะแบบบุ่มบามไม่ควรที่จะแบบ ไม้หลักปักเลนควรจะเป็นไม้หลักปักดินเพื่อให้ทุกอย่างมันมั่นคงนะครับคุณทำได้เพราะไพ่มันเกิดขึ้นแล้วยังไงก็ทำได้แค่เราต้องพยายามลด passion ลดความรู้สึกลดความคาดหวังลงไปแล้วพยายามเติมเต็มความรู้สึก healing ตัวเองให้มากขึ้นนะครับประคับประคองตัวเองไปจากไพ่เด็กถือถ้วยนะครับแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดูแบบเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแปดเหรียญนะครับก็ใช้ความอดทนความพยายามเพื่อที่เราจะได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาไปให้ได้ถ้าคุณไปต่อได้ทุกอย่างมันก็จะราบรื่นดีนะครับมันก็จะไปต่อได้เพราะว่ายังไงซะเด็กถือถ้วยก็เป็นการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นการประคับประคองการเห็นในบางสิ่งบางอย่างความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อใจนะครับแปดเหรียญคือคุณอาจจะดูจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เป็นข้อดีแต่ถ้ากดดันมากเกินไปก็กลายเป็นข้อเสียได้ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปลองปรับมุมมองปรับความคิดดูนะครับเพราะตอนนี้คุณอาจจะดูอึดอัดใจดูมีความรู้สึกที่แบบกระอักกระอ่วนใจแล้วก็มีปัญหากับเขาทะเลาะกับเขาอยู่นะครับมันทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการที่คุณกับเขาจะมีความเป็นปัญหาและ toxic ระหว่างกันมากจนเกินไปในช่วงเดือนนี้อาจจะดูไม่ค่อยโอเคแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกหรือไม่มีทางไปนะครับแค่เราต้องพยายามควบคุมแล้วก็เดินไปในเส้นทางของสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับแล้วอะไรที่มันเป็นประเด็นและปัญหาก็ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงแล้วไม่ควรปะทะซึ่งหน้าให้เราควรที่จะต้องศึกษาเข้าใจ พัฒนาเรียนรู้ The High Priestess เกิดขึ้น High Priestess เนี่ยแปลว่าตัวจริงของเรากับเขาอาจจะมีความไม่ชัดเจนเข้ามาในความสัมพันธ์มันทำให้เรามีประเด็นมีปัญหาต้องทะเลาะกันเราก็แค่ต้องใช้เวลากับการปรับและการเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกให้มากกว่านี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีแล้วก็สามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่อาจจะดูไปต่อกับความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นชาวกุมลัคนากุมนะครับตั้งใจนิดนึงเนาะในช่วงครึ่งแรกเดี๋ยวครึ่งหลังเรามาอัปเดตอาจจะทำให้ช่วงครึ่งหลังของมีนาอาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ตอนนี้ก็อดทนไปเรากับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีเพราะคิงถือเหรียญและราชินีถือเหรียญยังปรากฏอยู่อาจจะยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มีความยั่งยืนมั่นคงในอนาคตตอบรับกันในทิศทางที่ดีอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนโปรดใช้วิเคราะห์วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ